สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูนิ่มจะมาสอนจังหวะเพลงไทยค่ะ ไปเริ่มเรียนกันเลย จังหวะเพลงไทยนะคะ แบ่งได้สามจังหวะคือ หนึ่ง จังหวะช้า หรือว่าเรียกว่าจังหวะสามชั้นค่ะ สอง จังหวะปานกลาง หรือเรียกว่าจังหวะสองชั้นค่ะ และสาม จังหวะเร็ว เรียกว่าจังหวะชั้นเดียว ไม่เรียกจังหวะหนึ่งชั้นนะคะ ในหนึ่งวรรคเพลงเราจะแบ่งจังหวะได้สี่ห้องค่ะ นับเป็นสี่จังหวะนะคะ จังหวะช้าหรือจังหวะสามชั้น เราจะปรบมือในจังหวะที่สี่เท่านั้นค่ะ จังหวะปานกลางหรือจังหวะสองชั้น เราจะปรบมือในจังหวะที่สองและสี่ค่ะ จังหวะเร็วหรือจังหวะชั้นเดียว เราจะปรบมือทุกจังหวะค่ะ ตัวอย่างการปรบมือในจังหวะต่างๆนะคะ ไปดูกันเลย เริ่มอย่างแรกให้นักเรียนหัดนับจังหวะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ เอาพร้อมกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ คราวนี้เราจะเริ่มจากจังหวะช้าค่ะ จังหวะช้าเราจะปรบมือในจังหวะที่สี่เท่านั้นนะคะ เอาเริ่มนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ อันนี้เขาเรียกว่าจังหวะช้าค่ะ ต่อไปเป็นจังหวะปานกลางนะคะ จังหวะปานกลางจะปรบมือในจังหวะที่สองและสี่ค่ะ เริ่มเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ต่อไปนะคะ เป็นจังหวะเร็วค่ะ จังหวะเร็วเราจะปรบมือทุกจังหวะนะคะ ไปพร้อมกันเลยค่ะ เริ่มนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ทำได้ไหมคะ ลองฝึกกันดูนะคะ นักเรียนอัดคลิปวิดีโอการปรบมือตามจังหวะทั้งสามแบบ ส่งให้ครูนิ่มดูบ้างนะคะ แล้วพบกันค่ะ